สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะลูก
เอ่อชื่อไมค์ค่ะ
ค่ะ วันนี้มารำถวายพ่อทองล้นเนื่องจากอะไรคะ
เอ่อก็คือคุณพ่อค่ะมาไหว้แล้วก็มาขอเรื่องการงานไว้ค่ะ แล้วก็สำเร็จก็เลยให้หนู มารำถวายให้ค่ะ
ค่ะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อ ชื่อเล่นชื่อจริงค่ะ
ได้หมดแล้วลูก
<laughs> วันฉลองค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะลูกนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดต่อคลิปนี้นะคะ ให้กับผู้ชมทางบ้านได้ชมกัน แล้วก็ฝากเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยลูก
อ่าก็ สำหรับคนที่เอ่อกำลัง ประสบปัญหาใดๆนะคะหรือต้องการหาที่พึ่งก็อยากจะเชิญชวนให้มาที่เอ่อ วัดเขาช่องลมนะคะแล้วก็มาลองขออธิษฐานดูค่ะว่า ต้องการให้ท่านช่วยสิ่งใดนะคะก็อยากให้ลองมากันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ